เอาล่ะผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยเลยนะครับผมอยู่กับผม Nenine ครับผมและในวันนี้เรามาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Roblox Tower Defense X นะครับผมซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเราอยู่ในอีเวนต์คริสต์มาสแล้วนะครับผมซึ่งส่วนคริสต์มาสฮาเอ้ยไม่ใช่ส่วนอีเวนต์ฮาโลวีนที่เราเล่นไปเมื่อ คราวก่อนเนี่ยขออนุญาตพับไม่ลงคลิปแล้วนะครับผมเพราะว่าผมไม่ได้ดูนะว่ามันหมดเขตไปแล้วโอเคแต่ว่าสำหรับใน คริสต์มาสเนี่ยเรามีเวลาต้อง 41 วันนะครับผมโอเคแล้วก็อย่านะครับผมบอกเลยนะครับว่าเสียงผมนะครับ โคตรแหบคือตอนนี้เสียงผมแหบมากนะครับคือตอนนี้คือพยายามพูดอยู่นะแต่ว่าโอเคอยู่เลยก็ดีครับผมไม่แหบมากถามว่าผมเป็นอะไรนะผมเป็นหวัดลงคอนั่นเองครับผมโอเคครับผมเพื่อการไม่เสียเวลาเนี่ยเราเข้าเกมกันเลยดีกว่านะครับผมโอเคครับสำหรับ loadout เดี๋ยวอธิบายก่อนนะครับว่าเป็นยังไงครับสำหรับ loadout ของผมเนี่ยผมก็จะเอา loadout ที่ คิดว่าสำหรับคนที่มีเลเวลเยอะๆเนี่ย ประมาณ 30 ขึ้นเนี่ยมีเหมือนกันนะผมก็คือ loadout ประมาณอย่างนี้อย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะผมมี Railgun มี Barrack มี Juggernaut มี Scarecrow นะผมมี BJ แล้วก็มี Ghost นะครับโอเคนะครับผมมันจะยากง่ายเป็นยังไงไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมอาจจะพูดผิดๆถูกๆนะเพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นนานนะครับผม นั่นแหละ แบบน่าเสียงเกมดังมาก โอเค เราจะเล่นเป็นโหมดธรรมดาก่อนนะผมสำหรับในหน้าตรงนี้นะผมเป็นหน้าที่ ให้เรา select เป็นสายต่างๆได้นะครับแต่ว่า อย่าเลยดีกว่านะผมมันให้มาไม่ถูกใจเรานะครับเรา skip แล้วก็ใช้ของตัวเองดีกว่านะครับแล้วก็เดี๋ยวมี cutscene ด้วยสินะ มาดูกันดีกว่าครับ
Hello,
โซเทีย Commander
Commander. Don't mind if I tap into your communication system for
ถ้าไม่ว่า เดี๋ยวขึ้นซับให้แล้วกัน
I'll have to admit, you and your forces fighting the Awakened was a surprise to see. A costly victory. However, with your army drained, I think it's my time to intervene again, don't you think? I'm sending out a scout force. Some of them you might remember. Try not to lose to them, okay?
โอเค เห็นไหมโอเค <laughs> โอเคครับผมเราเริ่มต้นในการวาง Ghost ไว้ก่อนเลยครับ แต่ว่าถ้าใครไม่มี Ghost ถามว่าเอาตัวไหนแทนได้บ้าง ถ้าตัวแทนได้มากที่สุดที่ผมคิดว่าทำได้น่าคือ จอห์นหรือไม่ก็โอเปอเรเตอร์หรือไม่ก็ เอาที่แบบว่าแกร่งกว่านี้หน่อยนะครับผม แต่สำหรับตัวผมผมมี Ghost นะผมก็ใช้ Ghost แทน แต่ไม่รู้ว่าคนอื่นเนี่ยต้องใช้ตัวไหนนะครับถึงจะผ่านนะ แต่ว่า Ghost เนี่ยผมใช้ชั่วคราวนะเพราะเดี๋ยว ผมจะปล่อยให้มันโดนยิงตายไปนะผม นั่นแหละมันคือแผนนะครับ อะไรประมาณนี้ไอ้พวกนี้ก็ปล่อยไปตอนแรกกะจะไม่ให้โดน damage หรอกแต่ว่าจังหวะไม่ดีนะครับ โอเค ก็อาจจะพูดเยอะๆหน่อยนะเพราะว่าผมจะได้อธิบายนะผมเวลาใครมาเล่นตามเนี่ยจะได้เข้าใจกลไกการเล่นนะครับผมประมาณนี้ แต่ผมไม่รู้นะว่าพวกคุณได้ยินผมชัดหรือเปล่าเนี่ย เสียงผมแม่งก็แบบเหมือนคนใกล้ตายอยู่แล้ว <laughs> โอเค แต่ว่านะเพื่อท่านผู้ชมนะผมก็ทนเอาแล้วกันนะจ๊ะ อันนี้ผมไม่ skip แล้วกันนะครับผม ใช่ครับผมแล้วก็หลังจากที่ผมอัพไอ้ Ghost ไปถึงขั้น2ทั้งฝั่ง E และฝั่ง R ใช่ไหมผมจะวาง barrack ต่อเลยนะครับ ใช่ครับ เพราะว่า barrack เราต้องใช้แบบเป็นกำลังเสริมนะผมเป็นสาย support ทีนึง ซึ่งเล่นคนเดียวผ่านแน่ๆแหละครับผม ถ้าเล่นกับเพื่อนจะยากขึ้นมาอีกนิดนึงนั่นแหละประมาณนั้นครับ ตรงนี้เนี่ยก็ปล่อยไปได้แล้วผมเพราะว่าเส้นทางมันยาวกว่าฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับโอเคสำหรับ wave 2 wave นี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็รอไปยาวๆนะครับ skip เลยละกัน โอเค เดี๋ยวผมจะเอาเป็น E ก่อน โอเคครับ มันเริ่มตัวโหดๆออกมาแล้ว เพราะฉะนั้นผมเราจะต้องรีบทำอะไรให้เร็วๆนะครับ โอเค เดี๋ยวผมเตรียมวาง barrack เลยแล้วกันนะ แต่ว่าตอนนี้ยังเพราะว่าผมจะรอเงินเยอะๆแล้ววาง barrack ทีเดียวให้มันเดินมาเป็นกลุ่มๆมันจะได้ฆ่าซอมบี้ง่ายๆนะครับ ใช่ครับผมเราต้องมีแผนการเล่นนะครับ คือนอกจากจะวางอย่างเดียวไม่ได้เนี่ยต้องใช้กลยุทธ์อีก ซึ่งไม่ได้ง่ายๆนะครับผม โอเค ครับ สำหรับตัวผมเนี่ยผมแข็งแกร่งพอที่จะเล่นอันเนี้ยได้สบายๆเลยนะครับผม สำหรับในโหมด Nightmare เนี่ยก็ ว่าไปอย่างนะเพราะมันยากกว่าเห็นเลยนะครับ นั่นแหละ ซึ่งผมลองไปเล่นมาละมันก็ บอสเยอะมากนะครับแล้วก็ wave ประมาณ30ได้มั้งผมจำไม่ได้เหมือนกัน แต่ว่าก่อนมาเล่นก่อนมาอัดคลิปเนี่ยผมก็นะครับ ผมก็ไปซ้อมมาเล่นแล้ว2-3 รอบนะครับก็ มาสามารถสอนท่านผู้ชมได้นั่นแหละอย่างที่รู้ๆกัน โอเค ไม่ค่อยอยากจะพูดเยอะแต่ว่าอยากพูดอะ <laughs> ไม่ได้พูดนานละ เดี๋ยวเราจะอัพไปแหลกเป็น2ขั้นเหมือนเดิมนะครับ ครับ โอเค ตอนนี้ก็สบายแล้ว ถ้าเล่นคนเดียวแล้วเปิด speed boost เนี่ยมันจะดีนะผมมันจะให้ตังค์เราบวกอีก 50% นะครับ ซึ่งเมื่อกี้ผมลืมเปิด ถึงว่าทำไมเศรษฐกิจไม่ค่อยดี ไปตายที่ โอเคครับผมต้องรีบเรียก scout level 2มาได้แล้ว เอามายิงไอ้พวกตัว สักอย่างนั่นแหละผมไม่รู้มันชื่ออะไรแต่ว่ามันอันตรายนะผม อะไรประมาณนั้น ครับ โอเคเดี๋ยวเราเก็บเงินซื้อ railgun ต่อนะครับแล้วเราจะทำการวาง railgun ไว้ในตำแหน่งนี้นะครับผมดูไว้นะครับผมในตำแหน่งนี้ โอเค เพราะว่าเราต้องการ railgun เป็น support นะผมมันยิงสนับสนุนบริเวณทางนี้นะครับผมไอ้พวกนี้มัน คุณดูเรื่องนะผมเรื่องมัน200ซึ่ง scout เรายิงไม่หันแน่ๆนะครับผมแล้วก็ไอ้ตัวนี้อีกเห็นปะมันเรียกลูกน้องมาอีก เรียบร้อย เราก็เลยเอา railgun มาแก้เกมนี้อีกทีหนึ่งนะครับ โอเค วาง scarecrow ไว้นิดหน่อยนะครับเอาไว้ล่อพวกซอมบี้ ที่มันโจมตีเราได้ นี่ขนาดอยู่ข้างในมันยังตีผมเลยนะโอ้โห แต่ไม่เป็นไรครับผม tower เรามัน heal ตัวเองได้นะครับโอเคก็ชิวๆเลยนะ ใช่ผมต้องไป up อันนี้ก่อนนี่หว่าลืม ต้องไป up barrack ก่อนนะครับ เพราะว่า barrack เราต้องแกร่งไว้ก่อนเลยตอนนี้ เอาไว้ยิงไอ้พวกตัว เขาเรียกว่าตัวพวกลูกน้องแล้วกันพวกตัวกากๆนะครับ โอเคสวย เลือด 1,000 ไม่ขนามือเอาปีเร็วกัน โอเคดีมากแล้วก็เดี๋ยว railgun เราจะอัพเป็น railgun trooper นะครับผมประมาณนี้ โอเค ฝั่งซ้ายคือไม่ค่อยห่วงนะครับเราไปห่วงฝั่งขวาดีกว่านะ เพราะว่ามันสั้นกว่านะครับประมาณนี้ ครับ โอเค อ้าวไอ้นี่มาละ ตัวนี้ ผมเรียกมันว่าอะไรเดียผมเรียกมันว่า Hitman แล้วกัน โหดดี ตัว Hitman มาแล้ว ส่วนเราก็ขายโกดทิ้งไปนะ เราก็วางแต่ก็นอตนะครับผมแค่นี้นะครับประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเราเตรียมอัปเกรด barrack ขั้นต่อไปนะครับ ก็ประมาณนี้ โอเคแล้วกันผมทำหน้าที่ได้ดีมาก นี่เราอัพ barrack ต่อ เงินไม่พอฮะ เรียบร้อยโอเค วางไว้ตรงกลางมันดีครับผมมันยิงได้ครอบมันยิงได้ครอบคลุมนะครับผมมันยิงได้รอบทิศเลย ถือว่าดีมาก สวย โอเคทีนี้เราวาง railgun เพิ่ม แล้วก็ตั้งไว้ที่ first ครับผมใช่ครับ เพราะว่าถ้าเล็ง first เนี่ยมันจะเล็งฝั่งนี้ก่อนนะเพราะฝั่งนี้มันใกล้กับฐานใหญ่มากกว่านะครับ โอเคเดี๋ยวไอ้สองตัวนี้เอาไงครับ โอ้ยชิวๆแล้วนะ tower เราเฟี้ยว เรียบร้อยเก็บไปครับ โอเคสวย เรามาวาง Juggernaut เพิ่มแล้วกันนะ ผมจะเน้นป้องกันทางด้าน ขวาไว้ก่อนเพราะว่า ก็อย่างที่บอกครับผมขวามันอ่อนแอกว่านะมันง่ายกว่า โอเคครับไอตัว golem มาละ ไม่ใช่ golem ดิ Snow Gangsta Snow <laughs> Gangster ว่ะเฟี้ยวจัด โอ้ยบ้าจริง เจ็บคอเจ็บคอพูดก็พูดลำบากอยากพูดมากเลยตอนเนี้ย เซ็ง กินน้ำไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับผมเจ็บคอเหมือนเดิม โอเคสวย จริงๆอะผมมี XM นะแต่ว่าผมเอาเป็น Juggernaut แทนละกันมันแฟร์ดีครับผมพวกคุณจะได้ตามทันด้วย ถ้าใช้ XM มันง่ายไปนะครับ โอเคตายแล้วตัวหนึ่ง Super Naughty ตัวอย่างไง เอาไว้ก่อนแล้วกันทีนี้ก็ เรามาเน้นยิงไอ้ Naughty ดีกว่าเนี่ย เรียบร้อย easy ครับ แล้วก็ Juggernaut โอเคเรียบร้อยตันครับ แล้วเดี๋ยวอัพอีกสักตัวหนึ่งครับผมเป็นขั้น4นะครับซึ่ง เดี๋ยวเราไปอัพ barrack ต่อโอเคอัพเสร็จแล้วก็ไปอัพ barrack ต่อนะครับ เอาปืนไฟมาก่อนเลยเพราะว่าพวกปืนไฟจำเป็นมาก แล้วก็เดี๋ยวการ trooper โอเคชิวๆง่ายเลย โอเคอัพมาแค่นี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเรามาอัพตัวอื่นบ้าง จะได้แจกจ่ายเงินกันไป ครับ โอเคนะเดี๋ยวอัพอีกอันหนึ่ง โอเคโคตรง่ายตอนนี้ โอเคผ่าน wave 7ไป wave 18นะครับ ไปต่อ มาแล้วกันเพิ่มอีกตัวหนึ่งครับ โอเคPredator มาแล้ว ปั๊บโอเค แล้วเดี๋ยวเรามาไปแลกต่อที่เหลือนะครับ เรียบร้อยอัพตันหมดแล้วทีนี้เราก็ชิวแล้ว ทีนี้เราก็รีบจัดการไอ้เจ้า Snow Predator ให้ได้นะครับ เพราะมันน่ารำคาญ โอเค เดี๋ยวผมจะวาง railgun อีก3ตัวนะครับ ซึ่ง3ตัวนี้ผมจะเอาไป railgun สาย R ให้หมดนะครับเพราะว่า เน้นทำ damage หนักๆกับพวกมันนะครับประมาณนี้ อัพพิชช่างมัน โอเค เหลือตัวเดียว เรียบร้อยครับ easy ครับ easy โอ้โห เจ้าน้อยตายตัวหนึ่ง โอเค เดี๋ยวนี้ไม่มีอะไรมากชิวๆครับ เว็บนี้ของจริงเลย เอาไปหมดเอาไปหมด โอเคบอสมาละโอเค ตั้งไปที่สตองเกตครับผมให้มันยิงตัวบอสให้ได้ ทำเป็นมาก โอเคแล้วเดี๋ยวเอา railgun มาเพิ่ม ไม่เอาแกจะก็นอนดีกว่า เฮ้ย ไม่เป็นไรเว้ยมีเยอะ โอเค มันมาแล้วมันมาแล้ว ดูยังไงยังไงก็ชนะเชื่อผม มันไม่ ได้ยากเลยขนาดนั้นนะครับ อ้าวตายเรียบเลย The fuck เรียบร้อย คือผิดแผนไปนิดหน่อยปกติว่ามันจะไม่ฆ่า tower ผมขนาดนี้นะแต่ว่า มันฆ่าหมดเลย <laughs> โอเคแล้วผมก็ใช้เวลาประมาณ 19 นาทีนะครับผม โอเคผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามผมด้วยแล้วกันนะครับผมก็สำหรับใน EP ต่อไปนะครับผม EP 2เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผม เรารอดูได้เลยครับผม และผมขอให้เสียงตัวเองหายนะครับ โอเค ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับผม Nenine สวัสดีครับ